สวัสดีครับ ใน Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อเอกสารหนึ่งนะครับ ที่เขาสำรวจเรื่องภูมิทัศน์การเดทในปี สองพันยี่สิบห้า กัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ หัวข้อนี้
ครับ คือข้อมูลมันเริ่มจากคำถามง่ายๆเลยแบบว่า ปัดซ้ายหรือปัดขวา
อือฮึคำถามคลาสสิกเลยเนาะ
ใช่ครับ แต่แก่นแท้ที่มันเออน่าสนใจกว่านั้นคือ ในยุคที่ตัวเลือกเยอะแยะ เชื่อมต่อกันง่ายทำไมหลายคนกลับรู้สึกเอ่อโดดเดี่ยวมากขึ้น
นั่นสิคะ
ถึงขั้นว่ามีข้อมูลว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนโสดในอเมริกาเนี่ยเริ่มมองหา เอ ไอ ช่วยหาคู่แล้วนะครับ
โห สิบแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนี่คือพร้อมเลย พร้อมจะใช้ เอ ไอ เพื่อหาความสัมพันธ์ระยะยาว
เกือบครึ่งเลยนะคะเนี่ย มันก็เป็นความย้อนแย้งที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องนี้
ครับ ย้อนแย้งยังไงครับ
คือเทคโนโลยีเนี่ยจริง ๆ มันควรจะเชื่อมโยงเราเข้าหากันใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่กลายเป็นว่ามันกลับทำให้เกิดพฤติกรรมแปลก ๆ ใหม่ ๆ ที่สร้างความเจ็บปวดให้กันมากขึ้นไปอีก
พฤติกรรมแบบไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างที่เรารู้จักกันดีคือ ghosting ไงคะ การหายตัวไปดื้อๆ
อ๋อครับ
แต่ข้อมูลนี้ชี้ว่ามันพัฒนาไปอีกขั้นแล้วนะ เรียกว่า eco ghosting
Eco Ghosting เป็นยังไงครับ
คือเป็นการค่อยๆ fade ตัวออกไป แบบว่าเนียนๆนะคะ ทิ้งให้อีกฝ่ายงงๆ สงสัยว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมเขาค่อยๆ หายไป
โห แบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะ คือไม่เคลียร์
ใช่ค่ะ หรืออีกอันคือ breadcrumbing การโปรยเศษขนมปังทางความรู้สึก
อันนี้เคยได้ยินครับ เหมือนให้ความหวังเล็ก ๆ น้อย
ถูกต้องค่ะ ให้ความหวังแต่ไม่จริงจัง ซึ่งบางทีมันก็มาในรูปแบบที่เรียกว่า micro romance แบบผิวเผินมากๆอะค่ะ
ๆ Micro Romance
ค่ะ คือคุยเล่น ๆ ส่งสติกเกอร์ แต่ไม่มีอะไรลึกซึ้งเลย จนมีเรื่องเล่าแบบเอ่อที่น่าตกใจนิดนึง คือบางคนเจอ ghosting หก ครั้ง
หก ครั้ง
จากการออกเดทแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นเองค่ะ
โหหกครั้งใน ห้า เดท ฟังแล้วเอ่อน่าเห็นใจจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันหนักมาก
มันสะท้อนว่าการสื่อสารในโลก dating เนี่ยมันซับซ้อนขึ้นจริง ๆ แล้ว การกระทำแบบนี้มันส่งผลต่อความรู้สึกคนยังไงบ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี
ผลกระทบมันชัดเจนเลยค่ะ คือสร้างความสับสน ความไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกแบบฉันไม่ดีพอหรอ
อืม
แล้วก็เกิดความเหนื่อยหน่ายเบื่อกับการเดทไปเลยก็มีค่ะ
เข้าใจเลยครับ
ซึ่งเอกสารก็ชี้ว่าไอ้ความเจ็บปวดพวกนี้นี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเอ่อเทรนด์ตอบโต้อีกด้านหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ มีด้านมืดก็ต้องมีด้านสว่างขึ้นมาตอบโต้ น่าสนใจครับ และเทรนด์ตอบโต้ที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยค่ะ อย่างแรกคือผู้หญิงเกินครึ่งนะคะ เริ่มมองหาคุณภาพทางอารมณ์มากขึ้น
คุณภาพทางอารมณ์
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า male chasting คือไม่ได้มองแค่เปลือกนอก หน้าตาฐานะอะไรแบบนั้นแล้ว แต่มองหาความเข้าอกเข้าใจ ความมั่นคงทางอารมณ์เป็นหลัก
อืม เป็นการมองลึกลงไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการคุยเรื่องอนาคตกันเร็วขึ้น ที่เรียกว่า future proofing
แล้วมีเทรนด์เชิงบวกอื่นๆอีกไหมครับ นอกจากเรื่องคุณภาพกับอนาคต
มีค่ะ อย่างคำว่า micro romance ที่เมื่อกี้เราพูดในแง่ลบเนาะ
ครับ
ที่ว่าผิวเผินแต่ในเอกสารก็ชี้ให้เห็น
ใช่ครับ
micro romance ในแง่บวกด้วยเหมือนกัน
อ้าว มีแง่บวกด้วยเหรอครับ เป็นยังไง
คือเป็นการแสดงความใส่ใจเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่ามันจริงใจอะค่ะ เช่นเอ่อส่งเพลงที่คิดว่าอีกฝ่ายน่าจะชอบให้ฟัง
อ๋อ
หรือแชร์มีมตลกๆ ที่ทำให้อีกฝ่ายยิ้มได้ คือเป็นการสร้างความรู้สึกดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ให้กันจริง
เหมือนเป็นการเติมความหวานเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้กัน
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีความพยายามที่จะต่อต้าน ghosting ด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้ดีเลยครับ ทำยังไง
ก็คือพยายามสื่อสารกันให้ตรงไปตรงมามากขึ้น แม้กระทั่งตอนที่จะปฏิเสธหรือจะจบความสัมพันธ์
อืม
ถึงมันจะยังเป็นเรื่องที่เอ่อท้าทายนะคะ การบอกลาดีๆเนี่ย แต่ก็เริ่มเห็นความพยายามที่จะทำกันมากขึ้น แทนที่จะหายไปเงียบ
ฟังดูเหมือนมีความพยายามจะหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างความง่ายของเทคโนโลยี กับความต้องการความสัมพันธ์ที่มันเอ่อลึกซึ้งจริง
ๆ ใช่เลยค่ะ ต้องการความจริงใจมากขึ้น
ๆ แต่จากทั้งหมดที่ว่ามาอะไรคือแก่นหลักหรือเทรนด์ที่สำคัญที่สุดที่เอกสารชุดนี้เขาชี้เป้าไปเลยครับ
สิ่งที่เอกสารเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแอปใหม่หรือเทคโนโลยี เอ ไอ อะไรพวกนั้นหรอกค่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่คือการเช็คใจตัวเองก่อนปัดอย่างจริงจัง
เช็คใจตัวเองก่อนปัด
ใช่ค่ะ การหยุดถามตัวเองสักนิดว่าที่กำลังจะปัดขวาเนี่ย เราแค่เหงา หรือว่าเราพร้อมจริง ๆ ที่จะเปิดใจแล้วก็แบ่งปันชีวิตกับใครสักคน
อืม
มันคือการกลับมาสำรวจความต้องการ ความพร้อม หรือแม้แต่บาดแผลในใจเก่าๆของตัวเองก่อนที่จะเริ่มใหม่นะคะ
การเช็คใจตัวเอง เหมือนเป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากการมองหาคนข้างนอกมาเป็นการมองข้างในตัวเองแทนนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับในเอกสาร
มีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เธอก็เจอเรื่องราวในแอปมาเยอะ จนเธอตัดสินใจเอ่อหยุดเล่นแอปเดททั้งหมดเลย
หยุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หยุดหมดเลย แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วตัวเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่
ครับ
แล้วสุดท้ายนะคะ เธอก็ไปเจอคนที่เข้ากันได้ดีมากๆ ในชีวิตจริง ที่ร้านหนังสือค่ะ ไม่ใช่บนหน้าจอโทรศัพท์ มันก็เหมือนการตอกย้ำแนวคิดที่ว่าบางทีการเชื่อมต่อที่ดีที่สุดอาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวเองได้ดีพอก่อน
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วเอกสารมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติให้ไหมครับสำหรับคนที่อาจจะกำลังเอ่อรู้สึกเหนื่อย หรือท้าทายกับโลก dating ยุคนี้
มีค่ะ เอกสารก็เสนอแนวทางเหมือนเป็นเอ่อ guideline เอาตัวรอดไว้นะคะ หลายข้อเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือกำหนด non-negotiables ของตัวเองให้ชัด
Non-negotiables คือสิ่งที่รับไม่ได้เด็ดขาด
ใช่ค่ะ สิ่งที่เรายอมไม่ได้จริง ๆ ในความสัมพันธ์ ถ้าคุยกันไปสักพักแล้วมันยังไม่ใช่ หรือมีสัญญาณว่าเข้ากันไม่ได้ในเรื่องสำคัญสำคัญ ก็อาจจะต้องกล้าพอที่จะถอยออกมา
อืม เข้าใจครับ ต้องชัดเจนกับตัวเอง
ค่ะ สอง คือลงทุนกับชีวิตจริงให้มากกว่าแค่ในแชท นัดเจอ ทำกิจกรรมร่วมกันจริง ๆ มันจะเห็นอะไรได้มากกว่าการคุยผ่านตัวหนังสือเยอะเลยค่ะ
จริงครับ ข้อ สาม แล้วครับ
สาม คือฝึกการสื่อสารที่ชัดเจนค่ะ อันนี้รวมถึงตอนปฏิเสธด้วยนะคะ ก็ควรทำอย่างให้เกียรติอีกฝ่าย ไม่ใช่หายไปเฉย
ครับ ชัดเจนและให้เกียรติ
ๆ และสุดท้ายข้อ สี่ คือ อย่าลืมให้เวลาตัวเองได้พักใจบ้าง หรือที่เรียกว่า dating detox
Dating Detox พักจากการเดท
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเพิ่งเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมา หรือแค่รู้สึกเหนื่อยล้า การพักบ้างมันจะช่วยให้เรากลับมามีพลัง หรือมองเห็นอะไรชัดขึ้นได้ค่ะ
สรุปแล้วปี
สองพันยี่สิบห้า นี่ ดูเหมือนจะเป็นปีแห่งการเอ่อหันกลับมามองตัวเองในเรื่องความสัมพันธ์อย่างจริงจังเลยนะครับ
อือหือไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีหรือแอปใหม่ๆ แต่เป็นการทำความเข้าใจความต้องการลึกๆ ของเราเองให้มากขึ้น
ใช่เลยครับ ถ้าใครที่ฟังอยู่ยังหาไม่เจอ หรืออาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังมา มันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องของจังหวะเวลา หรืออาจจะแปลว่าเรายังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ตัวเองอยู่ก็ได้เนาะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนั่นก็นำไปสู่ข้อคิดทิ้งท้ายที่เอ่อสำคัญมากๆจากเอกสารชุดนี้นะคะ
ครับ ว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าบางครั้งเราอาจจะต้องหยุดตามหาคนที่ใช่สักพัก แล้วหันกลับมาตามหาตัวเองให้เจอก่อน
หยุดหาคนอื่นมาหาตัวเอง
ใช่ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วรักตัวเองได้ดีพอแล้ว ความรักที่ใช่อาจจะตามหาเราเจอเอง
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ การเข้าใจตัวเองนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นการปัดที่สำคัญที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้นะคะ